ลอยกระทือ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ พามาชิมเมนู
ลอยกายทง
ผัดเผ็ด กระเพรางู
เนาะ
พี่ตาแดงหรือเปล่าต้องไปตา
นี่ ครั้งแรกที่จะได้
เจ้าตา
มานะ
กินครับนี่วันนี้จะลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง เห็นทีมงานบอกว่าอร่อยนักอร่อยหนา
พร้อมตรงเลย
นี่ฮะก็จัดไปพริกแกง
ฮะ
ลงน้ำมัน
ไปอยู่หรือตามมาเลย
เนี่ยเสียงชูชาชูชามาเลย
มันไปอะไรอย่างที่เดียว
เครื่องต้องถึงครับนี่เครื่องต้องถึง ลองดูเชฟปูกระทะแตกครับนี่
อะไร
นี่จะลองชิมดูสักครั้งหนึ่งจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นไงนี่ฮะเตาถ่านครับเตาถ่าน นี่มาแล้วครับเนื้อ แยกกระดูกครับนี่แยกกระดูก กระดูกต่างหากเลย
เราค่อยทำแซ่บ
เผ็ดงูเห่า
ดูไปแล้วก็คล้ายๆกับเนื้อไก่ครับนี่
เครื่องน้อยกว่า
ก็พี่บอกเมื่อกี้บอกว่าเยอะมันจะเผ็ด
อันนี้เพชรอะไรนี่เนาะเขาก็ต้องนำอันนี้เพชรไปก่อนเลย
ต้อง ดูวันนี้จะ
ตับมันเลยนะ
รสชาติยังไงครับนี่
เอาน้ำมาใส่นี่หน่อยคลุกพริก แจ๋ว
นี่ฮะทีเด็ดครับทีเด็ดนี่ น้ำชาลงไป ดูอีกรอบครับดูอีกรอบ
ถึงไว้จังไหนก่อนคิดไว้ ตรงไหนอีก
นะฮะ ดูอีกรอบครับนี่ นี่ฮะทีเด็ดอยู่ตรงนี้ด้วยครับนี่เพิ่มความหอม
ถึงไว้จังไหนก่อนคิดไว้ ตรงไหนอีก
ครั้งแรกครับที่ ผมจะชิม
ผงนัวให้ก็เยอะๆนะ
นี่เขาบอกว่า เบาๆเบาๆ
นี่เราใส่เกลือไปเยอะแล้วก็นิดหน่อยพอ ใส่เกลือไปแล้วได้ชิมก่อน
ใกล้แล้วใกล้แล้วครับนี่
แห้งเนาะ
น้ำลายสอแล้วครับนี่ตอนนี้
เดินตามเองเรา เดินตาม
กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วฮะนี่ เริ่มได้ที่แล้วนี่
มันเปลี่ยน
นี่ฮะปิดฉากด้วยกะเพราครับนี่
นี่อะไรมันก็ต้อง
ผัดเผ็ดกะเพรางู
ลองดูนอนที่เตาดูตามลงน้ำหน่อยลอยกระทงเลย
สวยงามครับนี่ แหมน่ากินจริงๆครับ
ที่เราไปตุกเลย
จวดจวด นี่เอา ขึ้นจานครับเดี๋ยวจะไปชิม ครั้งแรก ครั้งแรก
อ๋อ
ดูว่าจะ
กูมาพอดีเลย
แซ่บไหม
มาเติมก่อน
ที่ไปแวะถามแบบทีวีเขาไอ้ซ่อมเขาบอกว่าทีวีมันเป็นไร
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับนี่
โทรหากับติดต่อไม่ได้
ไม่เคยเห็นเรากระดูกมาย่าง ไม่มีหรอกพี่
ดีกว่า
มันไม่ใช่อาหารญี่ปุ่นที่เขาเอากระดูกไอ้ปลาไอ้นั่นนะปลาไหลอะไรมาย่างกินอีก
แม่ อันนี้ตัวมันน้อยไงทำตัวใหญ่มันจะกระดูกเลย
เป็นไง
แซ่บ
เห็น
เดี๋ยวมันเลือกอ่านไปเลยหมดเลย